สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานสกรีนของ DFT นะครับก็คือปัญหาที่เพื่อนๆเจอนะครับ จะเป็นปัญหาของสีขาวเนี่ยเหลื่อมออกมานอกตัวงานนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะหดขาวแล้วนะครับ ตัดขอบเนียนแล้วนะฮะแล้วก็ตั้งขาวเนี่ยหดเข้าไปเยอะมากแล้ว แต่สีขาวเนี่ยก็ยังแลบออกมาอยู่ดีนะครับ ส่วนปัญหาที่เพื่อนๆเจอก็จะเป็นลักษณะนี้ พอเราสกรีนไปแล้วนะครับ อันนี้เราแก้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหดขาวตัดขอบเนียน แต่สีขาวก็ยังออกมาอยู่ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการหดขาวไม่ว่ารูปจะชัดหรือไม่ชัดนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ในเทคนิคนี้พอเราทำแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สีขาวก็จะไม่แลบออกมานะครับ ก็สำหรับใครที่แก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับ ก็สามารถดูตามคลิปผมและลองทำตามได้เลยนะครับ ผมก็จะสอนตั้งแต่สาเหตุนะครับ แล้วก็ปัญหาแล้วก็วิธีแก้ไขว่าทำอย่างไงนะครับ แล้วก็ลองทำตามดูนะครับ ออกมาแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาในใต้คลิปได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ต่อมาก็มาดูที่โปรแกรมที่หน้าคอมกันเลยนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้แก้ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Photoshop นะครับ แต่ถ้าใครถนัด AI ก็ใช้ AI ได้เลยนะครับพอเปิดโปรแกรมมานะครับ ตัวนี้ผมก็จะตัดไฟล์พื้นหลังก่อนนะ ตัดไฟล์พื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดสีดำออกนั่นเองนะฮะผมจะทำ2ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ที่แก้อันนึงกับไฟล์ที่ไม่ได้แก้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ทำเป็นไฟล์ปกติก่อนมาที่รูปเครื่องมือดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับ อยู่อันที่ 4 เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงสีดำเนี่ยฮะ แล้วกด delete ได้เลย พอกด delete แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะสกรีนเสื้อสีดำนะครับ แล้วก็ให้ตัวพื้นตรงนี้ให้เป็นสีของเสื้อแทนนะครับ เดี๋ยวเราไล่ติ๊กออกให้หมดนะที่เป็นสีดำพอเราติ๊กออกหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปที่ปกตินะครับ ที่เพื่อนๆทำกันทั่วไปเนี่ยก็จะเซฟแล้วก็นำไปปริ้นเลยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราตัดพื้นหลังแล้วนะครับ แล้วก็อยากตัดสีดำเพิ่มนะ เวลาที่จะไปรีดเสื้อสีดำนั่นเองนะครับ ก็ไฟล์งานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว ธรรมดาที่ไม่ได้แก้ไขนะครับ เราเซฟไปเป็น PNG นะครับ 21 กดเซฟได้เลย ต่อมาก็อีกอันนึงนะครับที่แก้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะเล่าถึงสาเหตุก่อนนะ เวลาที่บางรูปทำไมเพื่อนๆหดขาวแล้วนะครับ บางคนหดไป 5 6 บางคนหดไปถึง 10 นะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ
อันนี้หมึกอะไร
เนี่ยซูมเข้ามาดูนะครับ เพื่อนๆซูมตัวงานเราเข้ามานะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น จะเห็นเงาดำๆตรงนี้ไหมฮะเนี่ยครับ ตรงนี้นะฮะในส่วนของโปรแกรม Apocalypse เนี่ยเขาจะลงขาวเฉพาะตำแหน่งที่มีสีนะครับ ตรงไหนที่เป็นขาว โล้นๆแบบนี้นะครับที่เป็น background เนี่ยเขาจะไม่ลงสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเงาๆตรงนี้นะครับในโปรแกรม Acrolit เขาก็จะมองเห็นว่าเป็นสี เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะลงเป็นสีขาวนะครับมีขอบขาวมาด้วย แต่จริงๆเขาลงแค่พื้นขาวนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีขอบขาวมาด้วย แต่ไอ้เงาๆตรงนี้จะไม่ลงนั่นเองนะครับทีนี้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ดูว่าเราจะรีดลงเสื้อสีอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะทำอาจจะรีดลงเสื้อสีดำนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้คือการใส่ stroke สีดำนั่นเองนะครับ มาที่ layer ตรงนี้นะครับ double click 1ครั้งนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับคำว่า stroke ติ๊ก1ครั้งนะครับ เขาจะขึ้นตรงนี้ฮะสีดำแบบนี้นะครับ หรือเราจะมาเลือกสีดำก็ได้นะครับ หรือถ้าใส่เสื้อสีอะไรแล้วก็เลือกสีนั้นไปนะครับ ก็กดโอเคได้เลย ทีนี้ก็หดนะครับ เอาประมาณสัก1ก็พอนะ ให้มันออกขอบดำนิดๆนะครับ ทีนี้กดโอเค เดี๋ยวลองเซฟไฟล์แล้วก็ลองไปพิมพ์ดูกันเซฟนะครับ แล้วก็ เซฟไปพิมพ์ ทีนี้มาที่โปรแกรมปริ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแรกที่เราเซฟมานะฮะก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าสีขาวแลบไหมมาที่หน้าไว้นะครับ ตรงนี้คือการหดสีขาวนะครับ สีขาวก็จะหดไปในใต้งาน ผมจะหดสักว่า5แล้วกัน แต่จริงๆปกติถ้ากด3นะฮะก็หดขาวได้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกขาวเป็น 100% นะครับติ๊กดู สีขาวก็จะลงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรูปแรกเดี๋ยวเราลองสั่งปริ้นกัน ต่อมาอีกหนึ่งรูปนะครับอีกหนึ่งรูปที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ ที่มีขอบสีดำด้วยนะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะหดเหลือแค่ประมาณ3ก็พอ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ สีขาวเลือกเป็น 100% นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นการ remove black ink นะครับ ตรงนี้ก็คือหดสีขาวนะครับ ตั้งแต่สีดำลงไปนะครับ ถ้าเราหดมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะไล่ตั้งแต่สีดำเห็นไหมพอหมดขอบดำปุ๊บเขาจะไล่สีที่เป็นสีเข้มขึ้นมานะครับ จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ผมจะใช้แค่ 90 ก็พอ เสร็จแล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยครับ พอเราสั่งปริ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ปริ้นด้วยตัวเครื่อง DFT นะครับ Pro Max Plus เป็นตัวที่ขายดีสุดนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ในงานสกรีนของ DFT ก็สอบถามได้ใน Line @fixink ได้เลยนะครับ จากนั้นเราปริ้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาโรยกาวเสร็จแล้วแล้วก็อังความร้อนแล้วก็เอาไปอบนะครับพออังความร้อนอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมารีดลงบนผ้าเลยทั้ง2งานนะฮะแต่ว่าจะเห็นได้ชัดนะครับ ตั้งแต่ เราอบเสร็จแล้วนะครับ อบเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าไฟล์หนึ่งนะครับ ก็จะมีสีขาวเนี่ยแลบออกมานะครับ อีกไฟล์หนึ่งก็จะดูสีขาวเนี่ยไม่ค่อยออกมานั่นเองนะครับ พอเรารีดเสร็จแล้วทีนี้เราก็รอให้มันเย็นนะครับ แล้วเราก็มาลองลอกดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ตัวแรกเนี่ยที่ผมลอกออกนะครับก็จะเป็นการทำแบบธรรมดานะครับ ก็คือตัดไฟล์มาแล้วก็ไปหดขาวที่โปรแกรม Acrolit นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นสีขาวนะหรือขอบขาวโผล่ออกมานะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวงานของเรานะครับ ถ้าไฟล์ไม่ชัดนะครับ หรือบางไฟล์อาจจะชัดนะ แต่ว่าขอบงานถ้าเราซูมไปดีๆครับเขาจะมีเงา นะครับแต่ไม่ใช่สีนะ เป็นเงาเฉยๆนะครับ เป็นไฟล์เหมือนภาพมันแตกนั่นเองนะครับ พอตัวโปรแกรมนะครับจับว่ามีสีตรงนั้นเขาก็จะลงสีขาวนะครับ กลายเป็นว่าจะมีขอบขาวเนี่ยเกือบทั้งงานเลยนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นไฟล์ที่เราแก้ไขแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะลงด้วยขอบดำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครลงขอบดำแล้วดูว่ามันหนาไปมันใหญ่ไปก็ลดเหลือสัก1นะครับ อันนี้ผมลงประมาณ2นะครับ เพื่อไม่ให้ขอบขาวมันออกนะครับ เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบขาวก็อาจจะไม่โผล่นะฮะตัวนี้ก็ช่วยกันได้นะครับ เวลารีดแล้วงานเนี่ยมีในขอบของสีขาวนั่นเองนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเทคนิคนี้ พอมาเทียบกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวงานที่ยังไม่ได้แก้นะครับ ก็จะมีขอบขาวนะฮะในส่วนถ้าใครที่นำไฟล์มาเนี่ยมันไม่ชัดนะครับ ส่วนมากก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ มีสีขาวแลบออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ เป็น guideline นะลองทำตามกันดูได้นะครับ หรือถ้ามีเทคนิคนะซิกแซกเพิ่มเติมก็สามารถลองทำได้นะครับ อันนี้ที่ผมทำเนี่ยก็ลองเป็น guideline ให้เพื่อนๆดูนะก็คือแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แก้ไขเฉพาะหน้าเฉยๆนะครับใครมีเทคนิคเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้นะฮะส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจงานสกรีนหรือเครื่องสกรีนชุดสกรีนงาน DFT ต่างๆนะหรืองานสกรีนเสื้อเนี่ยก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Line @fixink ได้เลยนะครับ พิมพ์ @fixink นะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ ในการใช้งานการแก้ปัญหาต่างๆอะไรเนี่ยมาเสริมเพิ่มเติมก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ